ที่เพิ่นให้ตัวเลขอะไรแม่
ไอ้ ต้นหนึ่งเพิ่นให้ไอ้540ต้นหนึ่งเพิ่นให้700แต่ว่า แม่เอา7007เป็นหลัก
ครับ
แล้วแม่ก็ถือกู้งวดให้
ไม่ถูกทุกงวดเลยบ่
แม่ถือสุงวด
หากว่าได้ถือหลาย
แม่นี่ผ้านี่ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไหวเนี่ยเปล่าคำบอกเพิ่นบอกเนี่ย
แม่เฮ็ดไว้แต่เช้าแล้วให้หมดทุกคน
หืม
แม่จุดบอกจุดกาเฮ็ดไว้ให้หมดทุกคน เวลาเขามาจะสิให้คนจุดปรารถนาเอาเอง
บอก
จ้า แม่เฮ็ดไว้แล้วแต่เช้าแต่เสี้ยวแล้วแม่บวงสรวงเรียบร้อยเบิดแล้ว
แม่เพิ่นเข้าบ่ว่า
เขา
เพิ่นเข้ามา เพิ่นเข้ามาจากไหนบ้างแม่
ไอ้นี่ บางนึงนี่เพิ่นเขาสิง เพิ่นให้540เลย
540
540
540
เอาคือเลขเก่า
แม่กระซิบ
เลขเก่าบ่แม่
แม่กระซิบว่ากัน
อุ้ยบ่แม่น5 540
540
540
แล้วงวดก่อนออกยังแม่
งวดก่อนเพิ่นก็ให้ เพิ่นให้
405
งวดก่อนเจ้าหนึงเพิ่นให้537
537
วันนี้ เจ้าหลังนั่นเพิ่นให้ สามตัวนั่น305
305โอ้
มื้อนี้ตอนแรกเพิ่นสิลงเอาอีกตอนบ่ายแหละตอนนี้เพิ่นก็สิลงเอา
ค่ะ
แม่สิลงเอา
เจ้าหนึ่งมื้อแรงก็สิมาอีกเจ้าหนึ่ง
โอ้มื้อนี้แม่สิลงเอาอีก
นี่ไลฟ์
มื้อนี้แม่บ่ได้เฮ็ดหยังแม่
มื้อนี้บ่ได้ลงบ่
เฮ็ดแล้ว
มื้อนี้แม่บ่ได้ลงบ่ค่ะ
มื้อนี้มีสามเจ้ามื้อนี้ตอนเย็นเย็น
อ๋อ จ้ะ
เฮ็ดให้เบิ่งเอาแม่บวงสรวงไว้เรียบร้อยเบิดแล้วบอกกล่าวอันใดที่ดีสิงามเบิดทุกอย่างทุกแนวแล้วบัดนี้ก็ปรารถนาเอาไผมัน เออดวงไผดวงมันสู่ไผสู่มันเด้อลูก
แม่ตะเคียนพูดกับแม่ว่าจังไหนครับ เพิ่นว่าจังไหน
งวดนี้เพิ่นจะให้สามตัวลองเบิ่ง
ครับ
ไอ้พวกมันนั้นมัน
แม่
มีแต่แม่แต่
แม่ขอจกไหให้ผมหน่อยจักสองตัว
ได้
จกไหจกไหให้แน่
ค่ะเดี๋ยว
จักสองไปเกาไปเกากันเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวให้แม่ กล่าวก่อนแม่จกแม่นได้แท้ใด
บอกค่ะ
แม่นจกงวดได้ออกงวดนั่น
ถือทุกงวดเนาะแม่
จกงวดได้ออกงวดนั่น แม่ตะเคียนจุฬามณีนะครับ
นี่บอกค่ะ
ชื่อแม่จุรามณี
ชื่อแม่จุรามณี
แม่จุรามณีเนาะ
อ๋อมีป้ายให้พร้อมเนาะ
อันนี้เป็นประทับร่างของแม่จุรามณีนะคะ
แม่ เอาเสียงดัง ๆ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยกล่าว สาธุสาธุ
คนเด้อ
สาธุ
อย่าบังอันใด ถูกต้อง บอกให้กล่าวให้เป็นมาหาเตีน
สาธุ
ตัวใดมันจะออกมาอย่าไปอย่าไปอย่าไปให้มา คงถือคงเดิมสาธุ
สาธุสาธุ แม่ยกไหขึ้นสาธุน้ำแน่แม่ ยกไหขึ้นให้ผมแน่ สาธุเด้อเออ
ให้ท้องให้
สาธุสาธุ
มา
นะแม่สิเสียงโศกให้ละเด้องวดนี้
มีตัว นะอย่าไปเสียเวลา ใจหมายเด้อสาธุ
สาธุ
อย่าขวางเด้ออย่าที่อย่าทางเด้อผู้ขาโก้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะไร
สาธุ นะให้แม่ที่ตั้งจิตอธิษฐานก่อน
แม่โจกให้เขาทุกงวดนะคะพี่น้อง
ก่อนจบให้ เอาเลขให้พ่อให้สีทอง
วัดนี้ สาธุสาธุ แม่คนมีเส้นเด้อบัดนี้
มีเสียง
อึ๊บเนาะ
โอ้ยแม่โยนให้เลยค่ะแม่โยนให้
เสียงเอาเด้อบัดนี้
ตัวนี้หนึ่งอยู่กับพี่หนึ่งอยู่กับพี่มณีตัวไหนเนาะ
นี่
นี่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 ตัวนี้คืออะไร
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งอะไรหนึ่งกับอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งกับอะไร18
หนึ่งกับแปด
แม่จับให้หน่อยจับ
หนึ่งกับแปด
18ครับ
หนึ่งกับแปดค่ะ
7กับ1แม่
เดี๋ยวขอฟ้าน้ำแดงเนี่ยบัดนี้ขอฟ้าน้ำแดงเนี่ยสิให้ว่างให้สัดๆเลย
18ครับ
มีฟ้าน้ำแดงบ่
18นะคะ
ไอ้แม่อ๋อ18
18 18ครับ
นี่เป็นตัวเลข
ครบรอบ
แม่โซ่เลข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 อาราบิกแม่โซ่เลข
หนึ่งหนึ่งกับ
โซ่เลขไทยแน่โซ่เลขไทยแน่
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะ
นี่เลขไทยหันมาแล้วนี่ของขลังของขลัง
ค่ะ
ของขลังของขลัง ของขลังมาแล้วครับ นี่แหละ18แม่
แม่เพิ่นสัมผัสได้นะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
18
18
ของแท้ของแท้
หนึ่ง
แม่บอกตัวเลขนี่
หนึ่งแปดนะคะ
เลขยังแม่
เลขยังแม่18 18
8
18
18
518
518พี่น้อง
แม่ให้หานะคะแม่ให้หานะคะ518
แม่บอกว่าให้เอาหามาใส่
เอาหามาใส่
518
518จ้ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ใช้วิจารณญาณในการ
ทำไมแม่คนลุกอย่างนั้นแม่
แม่คนลุกตลอดเลยแม่
จะถามอ๋อแม่บอกจะถามนะเพราะว่า
แม่ขนชิงลูกนะ
บ่แม่นแม่สิมาบ่
แม่สีเข่าเลยที่นี่
บ่แม่นเพิ่นเข้ามาต้น
ใช้เพิ่นสิเข้าแล้วเด้
จ้ะ
น่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่ม
แม่จุฬามณีเนาะค่ะเนาะ
แม่จุฬามณีสิเข้าร่างเพิ่นแล้ว
ค่ะ
คุณแม่จะน้ำตาไหลแล้ว
จ้ะ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
คุณแม่มาให้ลูกให้หลานเนาะมาโปรดนะคะสาธุค่ะ
แม่อายุจักปีเนาะ
ล้างให้แม่แน่ละ
รูปลักษณ์ให้แม่แน่
รูปลักษณ์ให้เออ
รูปลักษณ์ให้แม่แน่นะ
จ้ะ
สาธุเด้อแม่เด้อขออนุญาตเด้อ
รูปสามเทือรูปสามเทือ เมื่อย
เพิ่นลง
เมื่อยเลย
เพื่อนให้ตัวไหนก็แม่
ค่ะแม่จุฬามณีผ่านเนาะ
51
แม่ให้ตัวไหนครับ
518
518ครับ
518
เพิ่นลงเลยครับเด้อผมมาถ่ายพวกท่าน
เพิ่นลงแล้วก็เพิ่นโยนมา
ขนคิงลุก
ค่ะโยนให้เลยโยนให้เต็มๆเลยค่ะ
ขนคิงลุกขนคิงลุก ขนคิง stand up
นี่ครับ
คนลุก
เลย
คนลุกคุณแม่ยังไม่หายดูสิแม่
จ้ะค่ะคุณแม่กับคนลุกนะคะ
ยามเลยเพิ่นลงมาแบบ
เป็นยังไงแม่เมื่อยบ่
เมื่อย
เป็นจังไดแม่เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยเพิ่นผ่านเนาะแม่จุฬามณีมา
บอกมาดังๆเลยเนาะ
มา518ตอนเพิ่นมานะ
เพิ่นตอนเพิ่นมาครับบอก518
8
แม่เรานั่งอยู่ดี
แม่เป็นยังไงเมื่อยแล้วบ่ลุกบ่ขึ้นเลยบ่ประเทศนี้ต้องสู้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 
บ่
เอ้ยแม่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
มองได้แล้วแม่เอาไปนั่งก่อนแม่เอาไปนั่งก่อน
ช่อง ไหวครับไหวเป็นหัว ไหวเป็นครับเนาะ
สำหรับเลขเมื่อสักครู่นะครับ ขนลุกสู้เลยนะครับบอกว่าให้518นะครับ518เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเสี่ยงเอาพิจารณาเบิ่ง สำหรับแม่ตะเคียนจุฬามณีนะครับทางช่อง ผมกับท่านบอกได้มาถ่ายด้นแล้ว ถึงมาถ่าย ก็ถามนะ
เอาครับนี่ครับ ทีมงาน YouTube กับส่งตัวแทนเนาะครับเนาะส่งตัวแทนไป ไหวขอโชคขอลาภเพิ่นที่เนาะ
แม่นครับขอโชค
ไปได้ครับเด้อ ทุกช่องทุกสายทุกคนทุกคน ติดตามกันมา
เศร้ากับเรื่องอยู่
ค่ะวันนี้นะคะเมื่อกี้นะคะเอ็ดนีก็ได้จุดธูปนะคะขอพรขออนุญาตนะคะเจ้าแม่นะคะถ่ายทำนะคะแล้วก็ ขอโชคขอลาภกับแม่นะคะขอให้แม่นะคะเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็คุณแม่ก็ได้ให้ กับเรากับทางช่องของเรานะคะ518นะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะคะ FC แฟนช่องนะคะที่ รับชมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ร่ำรวยเงินทองถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะคะขอให้โชคดีนะคะกับ ที่รับชมช่องมณี channel นะคะก็ขอให้ รวยรวยหมานหมานนะคะ ขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ